ว่าไง ฮะ ไปหายไปหลายวัน นะ ไม่เห็นหน้าตั้งหลายวัน เป็นไงคิดถึงบ้าล่ะ ฮะ เออ คิดถึงใช่ไหม กินข้าวหรือยัง ทำอะไรเนี่ย มาทำไม ฮะ มาทำอะไรอ่ะ มาทำอะไร มีการไอด้วย เออ เอ้า เป็นอะไรล่ะ ไปกินอะไรมา เอา เอา ไอ ไอ มันไอ มันไม่ได้อ้วก อ้วน อ้วนทำอะไร อ้วนทำอะไร ไอ้ก๊อฟไปไหนแล้วก๊อฟอ่ะ คู่ไปไหนแล้วคู่อ่ะ คู่ไม่มาแล้วเหรอคู่อ่ะ คู่ไปไหน ฮะ คู่ไปอยู่ไหน โอ้ย หมด ไปแล้ว อ้วน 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 อ้วนเอ้ย อ้วนเอ้ย อ้วนทำอะไร อ้วนอยู่ไหน อยู่ไหนวะ ทำอะไรเนาะ อ้วนทำอะไร ดมหากลิ่นเขาเหรอเขาไปตั้งนานละ นะ มาทำไม มองไม่เห็นเลย อ้วนอยู่ไหนวะ ไปข้างบนน่ะลงมา ฮะ โอ้โห ฮะขึ้นไปทำอะไร ขึ้นไปเพื่อ จริงๆเลยนะเราเนี่ยแล้วจะลงยังไงเอา ลงมาเร็ว แต่นางก็ลงมาได้นะครับไม่ใช่ลงมาไม่ได้นะ เร็วๆลงมา ดูเขาลงมานะครับ เดี๋ยวดูเขาลง ลงมาเร็ว อันนี้มา เร็วๆลงมา เร็วๆ เอา ลงมาเร็วๆ ลงมา ไม่ยอมลงครับ ก็ไม่ยอมลงอ่ะ เอาลงมาแล้ว นี่ นะครับ ดูความซนของนาง นะครับซนมากนะครับชอบมากเลยปีนต้นมะขามเนี่ย อะชอบมากเลยใช่ไหม ชอบมากเลยปีนต้นมะขามเนี่ยเอ้ย น่ารักมาก น่ารักจุงเบย เราขึ้นไปทำอะไรข้างบนน่ะลงมา ฮะ โอ้โห ฮะขึ้นไปทำอะไร ขึ้นไปเพื่อ จริงๆเลยนะเราเนี่ยแล้วจะลงยังไงเอา ลงมาเร็ว แต่นางก็ลงมาได้นะครับไม่ใช่ลงมาไม่ได้นะ เร็วๆลงมา ดูเขาลงมานะครับ เดี๋ยวดูเขาลง ลงมาเร็ว อันนี้มา เร็วๆลงมา เร็วๆ เอา ลงมาเร็วๆลงมา ก็ไม่ยอมลงอ่ะ เอาลงมาแล้ว นี่ นะครับ ดูความซนของนางนะ ครับซนมากนะครับชอบมากเลยปีนต้นมะขามเนี่ย ชอบมากเลยใช่ไหม ชอบมากเลยปีนต้นมะขามเนี่ยเอ้ย น่ารักมาก น่ารักจุงเบย น่ารักมาก ดูดิเนี่ยชอบจังเลยต้นปีนต้นมะขามเนี่ย ลงมานะครับ ชอบปีนต้นไม้ ลงมาเร็ว ลงมา ลงมา ลง